สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของคันนี้เลยนะครับ Toyota Altis นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก G นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก G เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ รถคันนี้รุ่นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็น ตัวที่พัฒนามาล่าสุดนะครับของ Altis นะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นที่สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้แล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นที่สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับ รองรับน้ำมันเบนซินทุกชนิดนะครับ แก๊ส เก้าหนึ่ง แก๊ส เก้าห้า นะครับ เบนซินธรรมดานะครับ อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ อี แปดห้า ก็สามารถเติมได้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการให้เรานำรถไปให้ดูหรือ อ ทำสัญญาเรามีบริการนะครับทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันนะครับ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับ ผมเป็นยาง ยางใหม่เลยนะครับ ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า นะครับ ขอบ สิบหก นะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ สีบรอนซ์เงินสวยมากนะครับรถปีนะครับ สองพันสิบหก นะครับ Altis หนึ่งจุดหก G ตัวท็อปปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้นะครับ อ่าสีบรอนซ์เงินคันนี้ได้มาเดิมๆเลยนะครับ ก็จะยังไม่ได้เก็บสีเก็บรอยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรอยขูดขีดตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็น อ่า แมลงนะครับ โดนแมลงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับร่องรอยต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทางร้านนะครับจัดการให้นะครับ เก็บสีเก็บรอยให้ อันนี้คือให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ ว่ารถเดิมๆมีมาแค่นี้เองนะครับริ้วรอยมีมาแค่นี้เองนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ รอยบุบรอยชนหนัก แทบจะไม่มีเลยนะครับ คันนี้รับประกันให้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ รอบๆนะครับ ก็จะพาดูรถนะครับ ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ ดูกับผมนะครับ ผมก็จะพาดูแบบนี้ทุกคันนะครับ อ่าขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับแป๊บเดียว ครับ รถเดิมๆนะครับ ดูยังไงนะครับ เริ่มจากประตูนะครับ ทั้งสองด้านนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ก็จะต้องไม่ถูกขันไม่ถูกขยับนะครับ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ซีลนะครับ ผม ซีลหลังคานะครับเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ก็จะต้อง ไม่เคยถูกเคาะนะครับไม่เคยถูกทำสีนะครับ ในในส่วนของด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ดูข้างบนนี้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือเห็นแบบนี้คือรู้เลยนะครับว่าเดิมๆนะครับรถคันนี้นะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำนะครับมีบัตรการันตีนะครับ มีบริการนะครับผมทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ฟรีนะครับส่วนเรื่องการส่งมอบรถนั้นนะครับห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับเราฟรีให้นะครับ ใครที่อยู่เกินรัศมีก็จะมีค่าส่งนิดนึงนะครับ อ่าพาดู ทุกจุดของรถนะครับจะได้เห็นนะครับเห็นไหมครับ ไม่ชนไม่คว่ำอันนี้ฝั่งประตูด้านซ้ายนะครับ ผมจะพาดู นะครับ รอบๆคันนะครับ เป็นรุ่นท็อป อันนี้เครื่องยนต์ก็ถูกพัฒนามานะครับจากเดิมปี สองพันสิบห้า นะครับ จะเติม อี แปดห้า ไม่ได้ส่วนตัวนี้จะเติมได้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนี้นะครับเซ็นเซอร์ที่กันชนหลัง นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยครับอยู่เหนือเซ็นเซอร์ตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง อ่า ตัวนี้คือตัวบอกรุ่นนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับตัวท็อปสุด เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ อ่าสีบอลนะครับ เดี๋ยวพาดู หลังคา ฝั่งขวานะครับทีนี้ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ อุ้ย โอ้โหแน่นมากโอเคอ่ะ นี่นะครับรถเดิมนะครับ เดิมสวยนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับไม่เคยเคาะไม่เคยทำสีนะครับบางเฉียบเลยนะครับ อ่า น็อตก็ไม่เคยถูกขันนะครับ ไม่เคยถูกขยับเลยนะครับในส่วนของประตูหลัง ประตูหน้าซ้าย ประตูหลังซ้ายนะครับ เบาะนะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับสะอาดนะครับไม่มีรอย ขาดเลยนะครับ ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับประตูขวานะครับหน้าขวานะครับบานนี้นะครับก็จะมี นะครับ น็อตนะครับไม่เคยถูกขันไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับ ซีลนะครับพาดูนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่ารถที่ร้านนะครับ จะมีชนมีคว่ำหรือเปล่านะครับผมพาดูทุกจุดเลยนะครับไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับมีบัตรการันตีให้นะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ คันนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ จากเดิมเครื่องยนต์รุ่นเก่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่ก็เพิ่มขึ้นมา สาม ตัวนะครับ แล้วก็สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะครับ กระจกบานข้างเป็นไฟฟ้านะครับ ทั้ง สี่ บานนะครับ ที่ประตูจะมีลำโพงทวิตเตอร์นิดนึงนะครับ ตรงนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ ผมพาดู ภายใน เครื่องเสียงนะครับ ใช้ได้เมื่อกี้ แต่ว่าผมปิดไว้เพราะว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเราเปิด อ่า เดี๋ยวจะถูกเซ็นเซอร์นะครับ จะไม่ได้ยินเสียงเวลาผมพูด ถ้าเกิดว่าเปิดเพลงนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ คอนโซลก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ เป็นลายไม้นะครับผม สีน้ำตาลนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ อ่ารุ่นท็อปนะครับ อารมณ์ไม่เคยใช้งานนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่นะครับ แปดหมื่นเก้าพันสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แปดหมื่นเก้าพันสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ไมล์แท้นะครับ ทางร้านการันตีรถไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำเรายินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก สองหมื่น บาทนะครับ รถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลัง ฝากระโปรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูภายในรอบๆก่อนนะครับ อ่า ภายในรอบๆ พร้อมใช้งานครับ สวยมากนะครับคันนี้ ข้างในเป็นลายไม้นะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ อ่า เบาะหนังสีครีม ทุกตัวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ หลังคานี่สะอาดมากครับ ไม่เคยเจิมเลยนะครับ ไฟก็ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไฟก็ใช้ได้ทุกจุด อ่า คันนี้ไม่ไม่เคยผ่านมือใครที่จะเจิมเลยนะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้เจิมนะครับผม อ่า ผมพาดูรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังอีกครั้งหนึ่งครับ ฝาท้ายนะครับ เมื่อกี้ต้องมาเปิดข้างในนะครับ เดี๋ยวผมเปิด เปิดละ เดี๋ยวให้ดู แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถคันนี้เดิมๆนี่ก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะครับ ยางอะไหล่ครับผมแทบไม่เคยลงพื้นเลยครับ ยางอะไหล่นี่ยังใหม่มากๆครับเห็นไหมครับ ภายในนะครับ ที่เก็บสัมภาระก็ค่อนค่อนข้างใหญ่นะครับแม่แรงอุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างนะครับ อยู่ครบนะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานไม่เคยติดแก๊สนะครับเห็นไหมครับ พาดูทุกจุดเลยน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตทุกตัวนะครับไม่เคยถูกขันถูกขยับนะครับ อ่า เป็นรถเดิมนะครับ เดิมๆเลยครับคันนี้ ก็จะมีรอยขูดขีดบ้างนะครับที่ฝากระโปรงฝาท้ายนะครับตรงนี้นะฮะ อ่า ต้อง ค่อยๆดูนะครับ ก็จะมีรอยขูดขีดบ้างนิดหน่อยนะครับ พาดูด้านหน้านะครับห้องเครื่องยนต์นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ รถคันนี้เดิมสวยมากๆนะครับ เดิมสวยมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับตัวท็อปสุดนะครับ มีเบรก เอ บี เอส นะครับก็อย่างที่แจ้งนะครับ น็อตทุกตัวต้องไม่เคยถูกผันถูกขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับซีลนะครับต่างๆไล่ดูได้นะครับอ่าไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ดูน็อตบางเดิมนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ ผมพาดูเหมือนกับว่าท่านได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ด้านหน้านะครับ หากท่านมีรถรุ่นนี้นะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ดูตามที่ผมพาดูได้เลยนะครับ น็อตชิ้นไหนที่ที่เคยถูกขันถูกขยับมันก็จะเป็นรอยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือไม่มีรอยขันเลยนะครับ เดิมจริงๆครับผมทุกจุดนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านก็มีการตรวจเช็ครถให้นะครับดูเครื่องครับ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับ แห้งกริบเลยนะฮะ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ให้ดูทุกส่วนนะครับของรถ นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้นะครับ อ่ะ นะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับร้านอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ส่งรถเราก็มีบริการให้เหมือนกันนะครับ อ่า สรุปนะครับราคานะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับรถปี สองพันสิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคันนี้นะครับขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สาม แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะโทรที่เบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจก็สามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ